แล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รายวัน รายวันครับผม อ่ะ เรามาย้อนดูตั้งแต่วันที่ครับ ย้อนดูก่อนครับ ย้อนไปเลยครับ ย้อนไปตั้งแต่วันลงมาวันที่ 13 นะครับเนาะ ลงมาวันที่ 13 เลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 13/4/68 13/4/68 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงท้ายๆ จะปิดท้ายด้วยรัฐบาลไทยครับ ช่วงท้ายๆ ปิดท้ายด้วยรัฐบาลไทยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม เป็นแนวทางครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความเพลิดเพลินครับผม นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 1341 วันที่ 13/4/68 ครับผม มานะครับ 13/4/68 ครับผม 7 3 7 0 7 0 0 7 0 3 ครับผม 73 70 37 03 ครับ มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 1880 ครับ โอ้ นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ อ่ะ วันที่ 13 ครับ อ่ะ มาดูของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับ นี่ 13 ของ อ.ดงนาเพลิน อย่าลืมนะครับ ตรงท้ายๆ จะปิดท้ายด้วยแนวทางของรัฐบาลไทยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ท้ายๆ จะปิดท้ายด้วยแนวทางของรัฐบาลไทยครับผม ฮานอยทั่วไป เฉพาะกิจกาชาดปกติ VIP นอยสามัคคีปกติ VIP นอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา ถ้ามีลาวพัฒนาก็ลาวพัฒนาใส่ได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นของวันที่ 13/4/68 13/4/68 โอ้ยครับ อากาศลม อากาศมาดี แต่ก็ยังร้อนครับ อ่ะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความเพลิดเพลินครับ นี่นะครับ เอา เราไปดูวันที่ 14 กันบ้างว่ามีอะไรครับ 14 กับลาวพัฒนาครับ 14 กับลาวพัฒนามาแล้วครับ โอ้ย ยังมาต่อ ต่อไม่ต่อมีเนาะ 14 กับลาวพัฒนามาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน 027270207 ครับผม ลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ดูสวยๆ งามๆ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เบิ่งเอาคักๆ นะครับเด้อ นี่นะครับ ช่วยอาหารน้องแมวนะครับ ทางวัดขาดเขินอาหารน้องแมวครับ มีโยมช่วยโอนปัจจัยมาซื้อน้ำมันครับ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ มันแฮงฮ้อนแฮงเอาอยู่นะครับเนาะ นะครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ดูเลยครับ อุ้ย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความเพลิดเพลินครับ
มาแล้วครับ วันที่ แล้วครับ วันที่ 14/4/68
อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ อย่าลืมด้วยครับเด้อ เป็นแนวทางวันที่ 14/4/68 ครับ แมวน้อย แมวน้อยกับลาวพัฒนา แมวน้อยกับลาวพัฒนาครับผม โทร 0610827735 0610827735 ครับ 570501 ครับผม ตัวกัน 027270207 ครับผม มาแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับ ของ อ.ดงนาเพลินมาอีกแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาครับ อ.ดงนาเพลินครับ วันที่ 14 ครับผม วันที่ 14 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เป็นแนวทางของวันที่ 14 ครับผม นี่นะครับ 568 568 568 จำไว้ให้ดี 68 56 58 จำไว้ให้ดี ตัวกันมี 98 59 53 โทร 0610827735 อ.ดงนาเพลินเหมือนเดิมครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อากาศร้อนร้อน ร้อนฮ้อนอีหลีครับ ไม่ใช่ร้อนธรรมดาครับ อากาศฮ้อน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ ครับ ครับ 14/4/68 ครับผม 14/4/68 ครับผม ฮานอยทั่วไป ฮานอยทั่วไปครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้วครับ 65 68 68 65 68 ครับผม ตัวกันมี 98 95 59 3 53 ครับผม มองง่ายๆ ครับ อ่ะ ไปครับ ไปครับ ดูวันที่ 15 กันนิดนึงครับ วันที่ 15/4/68 มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 15/4/68 ครับ เราจะปิดท้ายด้วยรัฐบาลไทยแป๊บนึงครับ กับความฝัน อ.ดงนาเพลินครับ มีคนสนใจมากครับ ถามกันมาเยอะแยะว่าฝันว่ายังไงยังไง อาจารย์ดงนาเพลินฝันแม่นครับ งวดก่อนนั้นก็ฝันว่ามีทหารหามโลงศพหกคน หามข้างละสามคนครับผม นี่ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 1 โอ้ย 912 12 91 92 นี่ครับ 912 12 12 91 92 ตัวกัน 75 61 65 75 61 65 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 15/4/68 ฮานอยทั่วไป ฮานอยทั่วไป เฉพาะกิจกาชาดปกติ VIP นอยสามัคคี นอยพัฒนาลาวสามัคคีครับ ถ้ามีลาวพัฒนาก็เอาลาวพัฒนาใส่ได้เลยนะครับผม เบิ่งนะครับ เด้อครับเด้อ นี่นะครับ ดูกันได้เลยครับ 75 61 65 75 61 65 ครับผม เอาไป นี่ครับ อ.ดงนาเพลินครับ มาแล้วครับ วันที่ 15 อ.ดงนาเพลินครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 15 อ.ดงนาเพลินครับ อย่าลืมนะครับ มานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 1 5 4 5 15/4/68 ครับ ฮานอยทั่วไปครับ 2586 2586 86 58 52 ครับ ตัวกัน 62 56 95 ครับผม 95 59 ก็ได้นะครับเนาะ เหมือนกันด้วย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 15 โอ้ อากาศร้อน ห่วย อ่ะ อย่าลืมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้วครับ อ่ะ แล้วเรามาดูรัฐบาลไทยกันแป๊บหนึ่ง นี่มาแล้วครับ มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ผีตายโหงเรียกรถอาจารย์ดงนาเพลินครับ นะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ผีตายโหงเรียกรถอาจารย์ดงนาเพลินครับ เลยเอาเลขทะเบียนรถเลยครับ 4560 4560 6054 60 5654 40 50 64 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เอา เบิ่งเลยนะครับเด้อ โทร 0610827735 อ.ดงนาเพลิน อ.ดงนาเพลิน เหมือนเดิมครับผม 0610827735 อ.ดงนาเพลิน เหมือนเดิม ช่วยให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับ